เม็ดอมไมบาซินซิงค์พลัสมีซิงค์วิตามินซีและโคคิวเทนมาซิงค์ไปกับไบรท์
อยู่กับสามนางเอกนะคะสงครามสมรสพนมนาคาและเนื้อคู่ประตูถัดไป
ไม่แล้ว พอฉันนั่ง ไม่แคร์ก่อนว่าไฟมันตกตรงฉันด้วย
<laughs> กล้องทางนี้นิดนึง
แล้วเธอให้ฉันนั่งอ่ะกับพี่แอฟกับกรีนอ่ะ
ใช่จะเกิดอะไรขึ้นบนเวทีต่อไปคะคุณโอปอคะ
ค่ะ ขอดิฉันยืนแล้วกันนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ การยืนตรงนี้นะคะนี่เราอยู่กับนางเอกของคุณตรีทั้งสองเรื่อง
ใช่แล้วสงครามสมรสและพนมนาคาซึ่งพนมนาคาจะมีความสำคัญกับโชว์ชุดต่อไปของเรา
นะคะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะเพราะนี่คือโชว์สุดท้ายนะคะของเพลงละครยอดเยี่ยม
ใช่ค่ะ
กับรักเอ๋ยจากพนมนาคาตรี
และผู้ที่จะมาถ่ายทอดบทเพลงนี้นะคะนอกจากจะเป็นเจ้าของเพลงนี้แล้วยังเป็นซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งตลอดกาลและยังเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลขับร้องประจำปี
ค่ะ
2565 คุณธงชัยแม็กอินไตค่ะ
แม้เวลาจะลบเลือนทุกสิ่งให้มันจางหาย แต่ฉันใช้ทั้งหัวใจ จดจำเรื่องของเธอ แม้จะทรมาน ที่ต้องห่างกันแสนไกล แต่ฉันยังคงหายใจเพื่อรอวันพบเจอ กี่คงคาที่กันเรากี่เที่ยวเขาที่ขวางทางหรือแม้รอยพันขวากน้ำใจจะข้ามไป กี่ราตรีที่ล่วงเลยผ่านเวลาที่หมุนไป ทุกนาทีของใจยังคิดถึงเธอ ฉันยังรอรักเอ่ยแม้นานนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ่ยเมื่อรักแท้เกิดในใจ ไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังผูกกัน รักเอ๋ยแม้นานนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ๋ยเมื่อรักแท้เกิดในใจ ไม่มีวันที่รักจะจากไป รักเอ๋ย ไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังผูกกัน
ท่านผู้มีเกียรติครับ 6 หนุ่มบอยแบนด์ไอดอล T-Pop วง Proxie
เอยโย PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ พวกเรา Proxie จาก Brothers Music นะครับ หรือว่าค่ายเพลงของพี่ติ๊กเจษฎาพรผลดีครับ
ครับผมก็ขออนุญาตเรียนตามตรงเลยนะครับ ว่าช่วงนี้พวกเรา PROXIE เองก็ยังมีตารางว่างนะครับเผื่อพี่ๆผู้ใหญ่ท่านไหนนะครับ หรือว่าผู้จัดท่านไหนรู้สึกว่าพวกเราพอจะมีแววสักด้านหนึ่งนะครับร้องเพลงเต้นการแสดงใดๆนะครับ สามารถ จ้างพวกเราได้นะครับ
หรือจะเป็นเพลงประกอบละครเองก็ตามนะครับ เพราะว่าวันนี้ Proxie รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ เลยนะครับ ที่ได้มาประกาศรางวัลเพลงละครยอดเยี่ยมครับ
เอาละครับทุกท่านครับ ถ้างั้นถึงเวลาแล้วครับทุกคน เรามาทบทวนกันดีกว่าครับว่าเพลงที่เข้าชิงรางวัลทั้ง 5 เพลงนั้นเนี่ยมีเพลงอะไรกันบ้างครับ
รางวัลด้านองค์ประกอบละครยอดเยี่ยม รางวัลเพลงละครยอดเยี่ยม ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงได้แก่ เพลงข้ามเวลาขับร้องโดย Violet w a t i e r จากละครเรื่องพรหมลิขิต เพลงปีกแห่งรักขับร้องโดย ชาตโยดมหิรัญยัติติ จากละครเรื่องมาตาลดา เพลงรักเอ๋ยขับร้องโดยธงชัยแม็กอินไตจากละครเรื่องพนมนาคา เพลงวันแรกของวันที่เหลือขับร้องโดยอาทิตยาตรีบูดารักษ์จากละครเรื่องนางนาคสะใภ้พระโขนง เพลงสนิทใจขับร้องโดยปามี่จากละครเรื่องรักร้าย
และรางวัลได้แก่ เพลงข้ามเวลาจากละครเรื่องพรหมลิขิตขับร้องโดย Violet Vautier ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอบคุณพี่หน่องอรุโนชานะครับที่ ให้โอกาสน้องนะครับ แต่งเพลงนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงที่เป็นแนวที่ผมไม่ถนัดแต่พี่หน่องก็เชื่อใจผมนะครับ ขอบคุณไทยทีวี4ช่อง3นะครับ ขอบคุณพี่สมรักนะครับที่ support น้องตลอดนะครับ แล้วก็ขอบคุณคนที่ยืนอยู่ข้างๆเนี่ยนะครับ น้องวีวีโอเลตนะครับ ที่เป็นคนถ่ายทอด บทเพลงนี้นะครับ เป็นพุตานในภาคของเพลงได้ perfect ที่สุดครับ ขอบคุณครับ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ ในส่วนของละคร long form นะคะน้องปอนและท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับตอนนี้มาถึงรางวัลด้านการแสดงกันแล้ว ใครเป็นแฟนใครเตรียมมือกันให้ดีเลยค่ะ
ใช่ค่ะ และรางวัลต่อไปนะคะ คือรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมค่ะ และผู้ที่จะขึ้นมาประกาศรางวัล เป็นคู่ขวัญที่กำลังดังมากอยู่ตอนนี้นะคะ
ใช่จ้ะ
คุณฉัตรค่ะ คุณหมอรูปหล่อจากตระกูลจุฑาเทพ
แน่นอน
และขวัญฤทัยน้องเป็นสาวแกร่งผู้น่าสงสารนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณไมกี้ปณิธานและคุณยดานรินยาจากขวัญฤทัยดวงใจเทวพรหมค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ได้รับรางวัลแล้วมายืนบนเวทีนี้น่าจะตื่นเต้นมากนะคะ หนูเองที่เจอพี่เบิร์ดหลังเวทีก็ตื่นเต้นจนหัวใจจะวายเลยค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าวันนี้หนูมีคุณหมอมาด้วยค่ะ
<coughs> คือ ผมเป็นหมอแค่ในละครนะครับ พอตอนนี้เองผมก็มือสั่น <laughs> สั่นเลยครับผมก็คือว่า ครับตื่นเต้นครับ
ลืมหมดแล้วสคริปต์ที่ท่องมา
ลืมหมดแล้วครับ
ไม่เป็นไร เพราะว่านักแสดงสมทบชายที่ได้เข้าชิงในวันนี้นะคะ จะบอกว่าเก่งทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับผม และผู้ที่เข้าชิงรางวัลนักแสดงสมทบชายมีดังนี้ครับ
รางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมแบบลองฟอร์ม ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงได้แก่ ชาตโยดมหิรัญยัติติ จากละครเรื่อง มาตาลดา ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มาตาจะต้องรับผิดชอบกับการกระทำของตัวเองนะลูก เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่จะทำอะไร คิดเยอะๆ เข้าใจไหมคะลูก
คิดเยอะๆค่ะ
จำเอาไว้นะลูก ไม่ว่ามาตาจะตัดสินใจยังไง พ่อจะอยู่ข้างมาตาเสมอ ถ้ามันไม่โอเค กลับบ้านเรา
นรกร นิชกุลธนโชติจากละครเรื่อง Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝัน ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องวัน 31
พ่อแม่มาประกันตัวแล้ว เชิญ
พ่อ
ทำแต่เรื่อง คืนนี้นอนคุกซะเลยดีไหม
พ่อ เราตกลงกันแล้วยังไงล่ะว่ามีอะไรให้ไปคุยกันที่บ้าน
ก็ดูมันทำตัวสิ
อยากให้นอนคุกก็เอาดิ จะมาประกันตัวทำไม
ฉลาม
คุณครับ ใจเย็นครับที่นี่โรงพักนะครับ
ไปคุยกันที่บ้าน
คืนนี้พ่ออยู่บ้านด้วยเหรอ นึกว่าคืนนี้เป็นคิวของบ้านโนเซ
ณัฐพัฒน์ นิมจิรวัฒน์จากละครเรื่องเกมรักทรยศออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3
น้ำมันก็แค่ผู้หญิงที่แย่งพ่อมาจากพวกเรา
เฮ้ย
น้ำไม่ใช่ไม่
เฮ้ยพ่อหยุด หยุด ขอโทษเขาเดี๋ยวนี้
ไม่ ผมบอกแล้วไงว่าเขาต้องขอโทษผม
พ่อสั่งให้ขอโทษขอโทษเดี๋ยวนี้
ผมไม่ขอโทษ
ขอโทษ
ไม่
ขอโทษ
นพพลโกมารชุนจากละครเรื่องมาตาลดาออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3
รู้ไหม ซุปเนี่ย มาหรือเขา ตื่นมาแต่มืด เพื่อที่จะเคี่ยวซุปมาให้ลือกิน ถ้าลือปล่อยให้ทิ้งให้มันเย็นอยู่ตรงนี้นะ มันจะมีประโยชน์อะไร กินซะให้หมด
ภูทเนศหงมานพจากละครเรื่อง VIP รักซ่อนชู้ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องวัน 31
อะไรนะ จะหย่ากับผมเหรอ จะหย่ากับผมเหรอ เออดี อยากไปไหนก็ไปเลยไป ผมทนอยู่กับคุณมันมากพอแล้ว น่าเบื่อ น่ารำคาญ ขี้โวยวายเอาแต่ใจ โอ้ยโคตรเบื่อเลยเว้ยฮะ
และผู้ที่ได้รับรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมประเภทละครแบบ long form ได้แก่ คุณชายชาตโยดมหิรัญยทิติจากละครเรื่องมาตาลดาค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ อยากจะกราบขอบคุณอาจิมมยุรฉัตร ที่มอบ จะได้พูดไหมเนี่ย มอบสิ่งที่มีค่าที่สุดให้กับชายอาชีพนักแสดง ขอบคุณพี่จ๋าพี่เปิ้ลที่ มอบบทที่ดีที่สุดให้ชาย ขอบคุณกี้ที่ ไม่ได้เป็นแค่ภรรยาอย่างเดียวเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของชายจริงๆ ชายออกไป สานฝันตัวเองได้เพราะว่า มั่นใจว่ากี้เขายังเป็นเสาหลักอยู่ที่บ้านเสมอ ขอบคุณลูกๆทั้งสองคนคริสเตนไทเลอร์ ที่ ทำให้พ่อได้เป็นพ่อคนจริงๆมันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับชีวิตชายจริงๆครับขอบคุณทุกคนครับ
ท่านผู้มีเกียรติครับ เจ้าของรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม รางวัลนาฏราชครั้งที่ 14 คุณโอ อนุชิต
สวัสดีครับ อนุชิต ชิดแชทครับ ปีที่แล้วนะครับ งานประกาศรางวัลนะครับ เป็นแบบมินิมอลใช่ไหมครับ ตอนที่เขาโทรมาบอกว่าโอได้รับรางวัลเนี่ยก็คือกำลังทำกายภาพอยู่ที่โรงพยาบาล ก็เลยต้องบอกให้คุณหมอนะครับ บอกว่าช่วยหยุดกายภาพแป๊บหนึ่งเพราะว่าต้อง phone in บอกความรู้สึกนะครับ ก็ดีใจมาก เพราะว่ารางวัลนี้นะครับเป็นรางวัลที่ได้รับการโหวตจากพี่ๆในวงการทุกๆคนนะครับ ก็ขออนุญาตขอบคุณณวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ส่วนวันนี้นะครับโอก็จะมาประกาศรางวัลซึ่งมีความหมายมาก แล้วก็ ขอ ไปดูกันดีกว่าครับว่านักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม ผู้เข้าชิงมีใครบ้างครับ
รางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมแบบ long form ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงได้แก่ คัทลียาแม็กอินทอชจากละครเรื่องรักร้ายออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องวัน 31
ในที่สุด เธอก็ได้เจอกับผู้หญิงที่เป็นตัวจริงของเขา ผู้หญิงที่ธีรกิจเขารักมากกว่าใครๆ
พูดสิ พูดออกมา ว่าระหว่างฉัน กับเมียแกเนี่ยแกจะเลือกใคร
ทัศวรรณเสนีวงศ์จากละครเรื่องมาตาลดาออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3
เกิก เรื่องยังเหมือนเดิมเลย ลูกของมา ลูกสบายดีใช่ไหม ลูกของมา
พิชชาภาพันธุมจินดาจากละครเรื่องที่สุดของหัวใจออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3
หมอโทรมาบอกฉัน ว่าฉันเป็นมะเร็ง ฉันต้องทำคีโม แต่ตอนนี้ฉันท้อง ฉันต้องเลือกว่าฉันจะรักษา หรือว่าจะเก็บเด็กเอาไว้ ถ้าฉันท้องแล้วฉันทำคีโม มันก็เสี่ยงแท้งอยู่ดีอะ
มาชิตาสุทธิกุลพานิชจากละครเรื่องเกมรักทรยศ The Betrayal ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3
แม่กับพัดนะ เขาคงเกลียดพ่อมากเลย
ไม่จริงหรอกค่ะ เราลงไปข้างล่างกันนะคะ
แล้วน้องพ่อเห็น อยากอยู่กับพ่อตลอดไปไหม
พ่อ อย่าทำอย่างนี้พ่อให้กู
วีรินสราตั้งกิจสุวานิชจากละครเรื่อง VIP รักซ่อนชู้ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องวัน 31
ที่เมื่อวานพี่ลินบอกว่าลิตาชอบกินของเหลือ เพราะพี่ลินมองว่าพี่พักเป็นแค่ของเหลือหรือเปล่าคะ แต่กับลิตาไม่ใช่ค่ะ พี่พักมีค่ามากกว่านั้น
ลิตา อย่าผมพูดอะไรตอนนี้เลยนะ
ถ้าผู้ชายคนนี้ไม่ได้มีค่าสำหรับพี่แล้ว พี่ก็ปล่อยเขาไปได้ไหมคะ ได้ไหมคะพี่ลิน
และผู้ที่ได้รับรางวัลนาฏราชรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมประเภทลองฟอร์มได้แก่ คุณทัศวรรณเสนีวงศ์จากละครเรื่องมาตาลดาครับ
น้องจ๋าของลูก <laughs> ภูมิใจมากๆเลยลูกตั้งแต่วันที่ลูกพูดกับแม่ว่า แม่เล่นละครให้ลูกด้วยนะเรื่องหนึ่ง แม่ก็รู้สึกเลยว่าหนูต้องมีบทดีๆให้แม่แน่ๆแล้วพอได้รับบทน่ะ อ่านบทแล้วมัน ว้าวมากตอน รู้จักชื่อเรื่องว่ามาตาลดาก็เอ๊ะชื่อมันคง ใสๆเนาะ ใสๆโหแต่อ่านแล้วมันไม่ใช่ แม่เล่นสุดชีวิต เพื่อให้ลูก ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติครับ ช่วงหน้ารางวัลใหญ่รออยู่ และเตรียมพบกับคุณต่อธนภพ คุณเจมส์มา ที่ควงคู่มากับคุณพายรินรดา คุณแอฟทักษะอ่อน และคุณณเดชน์คูกิมิยะ